สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขับรถของผมนะครับ
Among Us
กัน เราจะมาดูว่า
Among Us
เป็นยังไงนะครับ ไปชมกันเลย ซึ่งผมก็ไม่ได้มีแค่
Among Us
นะครับ ผมยังมีโม มีหนังยาว แล้วก็มีด้วย จะเป็นยังไงไปดูกันเลยเนาะ โอเค อย่างแรกเรามาลองกับโมกันเลยนะครับ ว้าว ดูนี่สิฮะ ดูโมสิฮะ มันเป็นรอย ผมไม่เคยเห็น นะฮะ โอเค ไปดูอันต่อไปกัน ดูนี่สิครับ ยังคงเหมือนเดิมเลยนะฮะ ว้าว ดูนี่สิ มันช่างอัศจรรย์จริงๆ ต่อไปเรามายองกับยางกันนะครับ ดูนี่สิฮะ ดูยางนะครับผม ยางมันเปื้อนดินเลยนะฮะ โอ้ดูนี่สิ มองเห็นกันไหม มองเห็นกันหรือเปล่าครับกล้องโฟกัสหน่อยครับ เห็นนะฮะ ว้าว ดูนี่สิ และอย่างสุดท้ายเรามาลองดูกัน
Among Us
กันเลยนะฮะ โอเคครับ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน